โอ้โห ระวังลูกระวังระวังระวังนะคะระวังนะคะระวังลูกระวังระวังนะ มาอีกแล้วมาอีกแล้วหนึ่งตัว ระวังระวังลูกระวัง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 นะระวังนะระวังนะ ตาลระวังลูกระวังลูกระวังตาลระวัง ระวังนะคะ ระวัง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 นะระวังนะระวังนะลูกระวังนะระวังนะ โอ้โหโอ้โห ระวัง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 ลูกระวังนะ โอ้โห บาดเจ็บแล้วครับครับบาดเจ็บแล้วครับ ก็บอกแล้วจะมาแถวนี้พวกสัตว์เลื้อยคลานเนี่ย หมาฉันมันดุ เรียบร้อยเลยครับ หนังลอกแล้วกัดหนังลอกแล้วเนี่ย อืมเอาเอาเอา เอาเอาเอาเลยเอาเลย อ่านู่น ไปนู่นแล้วสะบัดนู่นแล้ว โอ้ ชูหัวได้อยู่ อย่าไปกัดหัวลูกกัดหางลูกกัดหางกัดหัวทำไม มันไม่ตายนั่นน่ะ เออกัดตัวนั้นแหละ อืม ตายยังลูกเรียบร้อยแล้วมั้งตายแล้วมั้งลูก ตายยังคะ ตายยังลูก โดนตายไม่พิษหนูลองดิดูตายดิ พิษเข้าตายอีกไหม เรียบร้อยแล้วครับ หงายท้องแล้ว หงายท้องปังหงายอีกแล้ว ยังมั่นใจมันตาย น้องกำลังเคี้ยวนั่น เสียงกระดูกดังกักๆเลยน้องเคี้ยว นั่นพิษก็ตายอีกแล้วมั้งเนี่ย นั่นน้องตาถู